สวัสดีจ้า วันนี้เราจะไปเที่ยวฉะเชิงเทรากันนะครับ เจ๊บู้เคยไปเที่ยวฉะเชิงเทราไหมจ๊ะ
เคยไป9 วัน
เคยไปแต่เก้าวัด
แต่ว่า ที่เหลือจำอะไรไม่ได้
ป่ะเดี๋ยวเราจะไปรื้อความจำเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเที่ยวเองวันนี้ฉันจะพาเธอไปไหว้หลวงพ่อโสธรก่อนที่แรก
อ๋อฉันจำได้อย่างหนึ่งชิฟฟ่อนอร่อย
เฮ้ยจริงเหรอมีชิฟฟ่อนด้วยเหรอ
<laughs> มีมันต้องกินชิฟฟ่อนไว้ฉะเชิงเทรา
เอาจริงป่ะเออได้ได้ได้ ตอนนี้เวลา7 โมงครับ เจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันลวก
ตามคอนเซ็ปต์ของเรากองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหม
ตามคอนเซ็ปต์ของฉัน
ถึงแล้วครับ วัดพุทธโสธร วันนี้มีงานอะไรหรือเปล่าไม่รู้เนาะทำไมรถเยอะจัง
เยอะมากเลย ไม่ได้มีงานอีเวนต์อะไรกันใช่ไหม
ไม่น่าจะมาแก้บน
อ๋อ
องค์เท่าไหร่นะ กู่แตกนี่คือ ปี44อะฮะแล้วแตกเมื่อปี อ๋อเพิ่งขุดออกมาใช่ป่ะครับ นี่ปลุกเสกอย่างนี้ก็ปลุกเสก เขานิยมองค์รุ่นไหน เป็นความใหญ่ <laughs>
อืม
สายมูอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวพับปวดหัวเอียง
<laughs> โอ๊ย
<laughs> บอกแล้วให้ใส่หมวก
แดดจ้าเชียว
สวยมากเลยอ่ะ
ฉันไม่ได้มาเป็น10 ปีเลยนะแต่เจ๊บู้เคยมาไหม
<laughs> ไม่มีความทรงจำ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยน่าจะไม่เคย
ไม่คุ้นเลยใช่ไหม
ไม่คุ้นเลย
นี่นะครับหลวงพ่อโสธรถูกอัญเชิญขึ้นที่จุดนี้ครับเขาเลยสร้างเป็นศาลาอัญเชิญหลวงพ่อขึ้น จากแม่น้ำบางปะกง
น้ำเยอะ
ร้อนไหมเจ๊บู้
สุด สุดมาก
<laughs> นี่คือกำแพงเมืองฉะเชิงเทราครับเป็นกำแพงเมืองเก่าสร้างแต่สมัยรัชกาลที่3แล้วก็มาใช้สร้างปรับปรุงอีกทีหนึ่งคือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เพื่อสู้กับกบฏอั้งยี่ เตี้ยเนาะ ถ้าอั้งยี่ตัวสูงทำไงกระโดดข้ามไม่ได้เลยนะ
แค่ขาเกี่ยวเนี่ยแหละ
นี่ภายในป้อมกำแพงเมืองฉะเชิงเทราครับสร้างแต่สมัยรัชกาลที่3เพื่อป้องกันเมืองทางด้านทิศตะวันออก
หันมาทางนี้ทำไม
<laughs>
ไม่ใช่ศัตรูฮัลโหล
อ๋อไม่ใช่ศัตรูอ่ะ
ไม่ใช่
หรือเป็นลูกหลานเจ้าอนุวงศ์
<laughs> ไร้สาระ
เป็นไงอากาศดีไหมฟ้าสวยมากเลยเนาะ
ฟ้าสวยแดดเปรี้ยง ต้อง
จะบู้ขึ้นไปยิงปืนใหญ่สิ
ไร้สาระอีกแล้ว
คืนนี้ฝันร้ายแหละมึง ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่หลอกต่อไปกันต่อครับ เจ๊บู้ เปล่าฉันเรียกหมู
นิสัย
เฮ้ยให้นมควายกันไหม
ต้องซื้อคูปอง โอ้ยแบ่งตัวอื่นมั่งแบ่งตัวอื่นมั่ง แบ่งตัวอื่นมั่งนะ
เธอไปให้บ้าง
งับไม่ปล่อยเลย ไม่เอากลัว
ได้อีกด้วย โดยคุณพ่อคุณแม่
ตัวไหนยังไม่ได้กิน
ว่าสัตว์ทุกตัวที่นี้ไม่ว่าปลอดภัยและไม่เป็นอันตรายแน่นอน เพราะเรามีการฝึกสัตว์ทุกตัวให้คุ้นเคยกับมนุษย์
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
และมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปี
มนุษย์ตัวนี้มาใหม่
โดยมีสัตวแพทย์ประจำฟาร์มดูแลสัตว์ทุกตัวอย่างใกล้ชิดค่ะ
ไม่หมูมากนะ
อะไรคือหมูอยู่ในคอกแล้วหมูอยู่นอกคอก
กินนมไหม
โอ้ย กูกินโอ้ยกินเบาๆลูก หกมาแล้ว พอแล้วไหม กินคนเดียวหมดขวดเลยนะ คนเดียวหมด ไม่เหลือ เข้าปากบ้างไหมเนี่ย เหลือหน่อยนึงให้ตัวนู้นน่ะ ให้เขาน่ะ
อ๋อนี่เขาก็กินต่อได้
หมดแล้ว ห้ามฉีกห้ามขยำ เนี่ยเหรอ
ครับผมมานะครับพอกลมแล้วเอาลงเลยครับผม นิดนึงนะครับ
ขอแพ็กน้อยไป
กลับด้านหนึ่งทีครับผม
อะไรนะ
กลับด้านแป้งหนึ่งทีครับ
กลับด้านกลับด้านกลับด้าน
แล้วก็กิ้งได้เลยครับผม ระวังขาดนะครับ
สนุกไหมเด็กหญิงธัญภา
อยากกินก็ต้องทำให้ทั่วนะให้ทั่ว
โรยให้อยู่ในซอสนะครับ เดี๋ยวทำพิซซ่าเบอร์1นะครับเดี๋ยวล้างมือแล้วรอ5 นาทีเลยครับผม
ค่ะ
เปิดสิเปิดสิ
<laughs> ฉันก็ทำอะไรให้เธอกินนะเว้ยนี่
อ๋อเฮ้ยสีสวยเนาะ
ทำไมทำไมมันดูไม่ balance เลยชีสอ่ะ
เฮ้ยมาโทษคนใส่ชีสได้ไงไม่ได้
กินแล้วนะ
เป็นไงบ้าง ได้ไหม
ไม่รู้ว่าชีสมันชีส
สู้มาม่าโดโลเรสได้ไหม
อืมมันมาเลยเขาเทพกว่า
ไม่รู้ว่าชีสอะไรแต่มาโทษชีสฉันไม่ได้นะ
ไม่รู้ว่าชีสเขาแบบทำจากนมควายหรือเปล่า
ใช่น่าจะทำจากนมควายแหละที่นี่แหละ
หอมดี
อุปทานมาจริงวะหอมจริงเหรอ
อืมหอมอืม หรือมันชีสใหม่มันเลยหอมมั้ง
อืม อืม สวัสดีครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วเรามาอยู่ที่ชลบุรี เพื่อที่จะมากินร้านป้าอ่อนซอยตรอกก๊วน แต่ที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่า
ร้อนแล้วคนเยอะ
ต้องรอคิว ป้าอ่อนบอกให้สั่งไว้ก่อนแล้วก็รอคิว ร้อนแล้วคนเยอะนี่ดั้งด้นมากินเนี่ยเล็งมานานมากเลยนะร้านนี้เนาะ
มาเพื่อกินเลย
มาเพื่อกินมาเพื่อกิน
แล้วก็จะกลับ
เดี๋ยวลองชิมดูเป็นยังไงอร่อยจริงเปล่า
มีความสุข
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วครับ
ไม่รู้ร้อน
แกรนด์แคนยอนชลบุรีจ้าแกรนด์แคนยอนโอ้โหมีทั่วประเทศเลยนะอะไรที่เป็นหินหินนี่ก็เป็นแกรนด์แคนยอนหมด
หินทั้งโลก
ไม่คิดว่าคนจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงไหนๆก็มาถึงละ นี่ก็สวยดีนะ
ขออภัยคนถ่ายเตี้ย
<laughs> ร้อนเนาะ
ร้อนแต่พอได้
แต่ฟ้าอย่างเงี้ยถ่ายหลายรูปสวย นี่เขาเดินไปไหนกันวะเจบุ
ไม่รู้ว่า ต้องกวาดไปเหรอ
อืม
ว้าว ไม่ได้ถ่ายรูปเหรอ
<laughs> ถ่ายวิดีโอ
ไม่บอก ตอนนู้นเริ่มร้อนอ่ะ
ทนหน่อยทนหน่อยนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ฉันต้องเดินถึงตรงไหนอ่ะ ทำไมเธอชอบพาฉันมาลำบาก
สวยเนาะ
สวย
น้องคนนั้นน่ะสวย
เดี๋ยวตบเดี๋ยวตบดิ้นเลย ยังไม่ถึง
เฮ้ยจริงๆจริงๆที่นี่แม่งสวยกว่าที่เราคิดเนาะ เรามาถูกทางไหมเนี่ยเจมโบ้
ไม่รู้
ฮะ จุดหมายของเราเราจะไปที่ตรงนู้น
น่าจะถูกแหละเพราะว่า มีแก้วขยะเต็มเลย
อ๋อเหรอ คนน่าจะมากันเหรอทางนี้เนาะ
คนน่าจะมาทางนี้
แม่งเอ้ยพาเมียมาลำบากอีกแล้ว
ตลอด
เขาช้างเผือกไหมอ่ะ มา
ถ่ายทำไมเดี๋ยวหัวออก
เป็นไงสวยไหมคะ
แต่ร้อนมากเลย แบบร้อน ร้อน วนอยู่ วนไปเรื่อยๆมาทำอะไรที่นี่ฮะ
ร้อนไม่ร้อนจริงเนาะแต่ได้รูปสวยๆเยอะเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ว่าตั้งสติเดินอย่าง
ตั้งสติเดิน จริง
ไม่รู้จะก้าวขายังไง
โวยวายเป็นซิมเลย เดี๋ยวพูดเดินนำไหม เหนื่อยไหม เฮ้ย
ร้อน
อะไรเนี่ย รูปเท่าไหร่ครับ
แต่ว่า
เอา
เอาไปทั้งสองลูกเลยเนาะ
เป็นที่ระลึก จะดัน อยู่ดีก็ได้รูปกลับบ้าน
ทำไมลูกชายฉันแม่งอุบาทมาก
ปิด
คนอื่นเขาโอเค
เฮ้ยน่ารักดีน่ารักดี ปิดทริปในการมาเที่ยวของเราวันนี้
เออ
one day trip ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะจ๊ะ